สีนี้แม่งหวานว่ะเฮ้ย ยึดเป็ด
วินแม่งดูดิ โอ
นี่
้ไม่ธรรมดาครับ โอ
ฮัลโหล
้
ไหนโยอะไร
เฮ้ยโยอะไรครับเนี่ย
เย้แจ็คเวก็มาปลาท
โอ้แจ็คเวย์มาครับมาดู
ู คนดูขึ้น ดูขึ้นแม่มึงเบาไว้เลย
แม่ง
ไหน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs>
จะกลับบ้านแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel นะคะวันนี้เราก็มาลงทะเล หนาวมาก โคตรหนาวดูดิ18 องศา หนาวจัดละ วันนี้เรามาลงฝั่งสโมสรเรือใบได้แล้วนะคะแหลมเปิดแล้ว นี่เขาทำใหม่ เห็นเปล่ามีที่ตีหมึกตรงนั้นด้วยนะคะ เท่เลย เรากำลังจะประกอบเรือกัน โคตรหนาว หนาวจัดๆอยากจะ
วันนี้ ไม่ต้องกลัวเหงื่อออกกับประกอบเรือ
เอา ผ้าห่มลงมาด้วยทุกคน <laughs> โคตรหนาวเลย
ต้อนรับลม
<laughs> ดูลมดีลมตึงเลย ต้อนรับลมหนาวแบบว่า18 องศากันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะมีหมึกหรือเปล่า วันนี้เป็นทริปแก้เซียนนะคะ <laughs> ทริปแก้เซียนวันนี้
ลมก็ตึงเลย
โหย หนาวมาก โอ้ทุกคนดูลมดิ <laughs> ลมยังแรง นี่วันนี้นะคะเราก็มีโยใหม่มาเทสนะทุกคนไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะ วันนี้ก็ทริปแก้เซียนนะคะ นี่อยากลองมาก แจ็คเวย์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีจำหน่ายแล้วนะคะเร็วๆนี้ สามารถสั่งซื้อกันได้เลย แต่วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้หมึกเยอะหรือเปล่า เพราะว่า
ลุกขึ้นยืนดิหัวขาวเต็มทะเลเลยนะ
ลมมันแรงมาก
ต้องลุกขึ้นยืนใช่เลย
โอ้
แค่เดินเบาก็เปียกแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ไปไหนเลย เดี๋ยวรอลุ้น บ้ายครับบ้ายกันก่อนว่าลมจะเบาหรือเปล่า ตอนเช้านี้แบบว่า โอ้อะไรครับเนี่ย หัวเหินนี่ยุ่งเหยิงกันหมดอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปรอเจอกันเดี๋ยวเขายบเรือก่อน เดี๋ยวเปียก
คนดูลมดิ
โอ้ ฟิวอะ
เฮ้ยลมมันแรงอ่ะ โอ้
แม่งมาเป็นแบบลูกๆริ้วๆเลยอะ
เห็นเปล่าวะ เนี่ย ดูดิ
ตึงจัดอะ เฮ้ยอะไรวะเสาปะเนี่ย
ไม่กล้ายืนเลยอะลมแม่งแรงเกินอะ แรงจัดอะนะ แต่ยังร้องอะ กี้แต่ยังร้อง ว่าลมแรงเกิน แต่หนีไปแล้ว
หนีดิ ดูไม่ไหวอ่ะ
แรงจริง ดูเรือดีลอยโคตรเร็วเลย มาเป็นลูกๆเลยจ้า
ที่เดี๋ยวเราทิ้งก็หมดนี้ได้นะมันจะตกตรงนี้วะแต่ต้องกินนี้ก่อนนะ ที่เราเคยได้มาแล้วนะ เรื่องมีตัวมา จะไปหาหมึกที่ไหนลมแบบนี้ ไต่ลงไปหลังกล้องได้ ไม่ได้อะ
โอ้ลมแรงจัดอ่ะ โอ้ เราไปตกตรงนู้นได้ไหมน่ะ
เออต้องตรงนู้นนะว่า
เออไปตรงนู้นดีกว่า
ตรงนี้ก็ไม่ไหวตรงนี้ก็เนี่ยทิ้งไว้ก็โดนลมอีกอะ
นู้นดีกว่าย่อนเล่นๆดีกว่า
อุ้ย
อุ้ย
นี่โปรมิ้นครับ
เข้ามา
อุ้ยใสสวยอ่ะ อุ้ยตัวนี้แม่งต้องมีหลายขีดอยู่
เย่เย่เย่
นี่
นี่
ว้า
ปลาหมึกรอก่อนนะปลาหมึก
หมึกรอนะ
เอาเก่าก่อน
นโยติดแล้ว
วินี่ต้องมี3-4 ขีดได้อะ
เออนี่สวยอยู่
ยึดเป็ด
เจ็ดเป็ด
ยอดอะนะ
โยผมจะติดนะครับ
เอาอีกเอาอีก
ไป ไปเจอกันตัวต่อไปครับ
ดูดิดูดิดูดิ ปลาเก๋าปลาเก๋า
ว้าว เยี่ย
เย้
ว้าวมาแล้วครับ
เย้มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เก๋าเก๋าแค่รับ
มากระชังอ่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลตัวแรกมาแล้วฮัลโหล
สวยนะเนี่ย โอ้ว้าว
ฮัลโหล ไหนโยอะไร
เฮ้ยโยอะไรครับเนี่ย
เอ๊แจ็คเวย์ก็ม้าปลาท
โอ แจ็คเวย์ก็มาครับมาดู
ู นี่
ปล่อยดิ ปล่อยเถอะเดี๋ยวเราพ่นอีกอะเราอะ เราไม่ปล่อยเราก็จะพ่นอย่างนี้ได้เราอะ
แจ็คเวย์ปลาทูก็มาครับ
อ๋อ โดนครับโดนครับสีนี้ครับ โดนไปแล้วหนึ่งช็อต
เดิมแล้วหนึ่ง
อยู่ลึกๆก็ไม่บอก
ดูโยเรา
มาแล้วครับโบมินครับ
มาแล้วโฟวินมาแล้ว
โอ้ดูดิ
โอ้ ดูหมึกดิที่ใส่เดียวกับโยเลย
โคตรดุอะ
นี่
เอา
อันนี้ของแจ็คเวย์นะคะ ช่วยชีวิตฉันที่ขาดเธอเหมือนจะตาย
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
<laughs> ติดแล้วครับ
ตัวคนเล็กเลยครับ ชิลจ้าวันนี้ทุกคน
ไปไหนไม่ได้เลยอะ
ฟังเพลงชิลๆไป
ดูลมดิ
เธอหน้าคนดี แล้ว
มาแล้วครับโปรมิ้นครับโปรมิ้นครับ
มาแล้ว สัตว์วิ่งจูดมาเลยอะ
มาดิ ได้อยู่เนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้
โอ้ยไซส์สวยเลยเนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้
โอ้ยตัวใหญ่อะ
อุ้ยสีนี้วิ่งหวานว่ะเฮ้ย ยึดเป็ด
โอ้ยแม่งดูดิ โอ
นี่
้ ไม่ธรรมดาครับ
แน่นอนแน่นอน อ่ะมา
ลมตึงๆก็ไม่ว่านครับโอ้โหดูซะก่อน
พาดมา
นี่เริ่มเบาแล้วค่อยชั่วหน่อย ไปเดี๋ยวเจอกันตัวต่อไปครับ
ไหน นี่ฝากโยแจ็คเวย์ไว้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวมิจะมาขายให้ทุกคนนะคะ
โอ้ แจ็คเวย์เอาเรื่องนะนี่ลมแรงๆนะครับเนี่ย
ชวาคมมากทุกคนคมกิ๊บคมกิ๊บ
ไปเจอกันครับ
มามามา สวยสวย
โยชิคาลี่และโย JackWay มีจำหน่ายแล้วที่ช่อง mintmintchannel นะคะ
มาแล้วไต่เอามาแล้ว ใหญ่ใหญ่
เอาวะ ขาเค้นว่ะรอบเนี้ย
เหยียดเป็ด
เย็ดเป็ด
โยคาดไป ตอนนี้โยคาดไป3ตัวแล้วทุกคน
ครึ่งวัน
โอ้ แจ็คเวกูคาดไป3ตัวแล้ววันนี้ รอบปลาทูไป2แล้วก็สีแดงอะตัวหนึ่งคาดไป
เฮ้ยมันไม่ได้ชบาวุ้น
ช้อนดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปนู้น
ทางไหน อี โอ้หนัก เฮ้ยมาว่ะชมพูนี้ว่ะ เย็ดเก้
แป๊บนึงครับนึงครับ
มันพ้นมันพ้นมันพ้น
ดีก่อน
โชว์ตัวหน่อย
โอ้ มันแจ็คเวย์นี่มัน หมึกขัดไซหรือเปล่าเนี่ย
เย้ได้ใส่หนีตรงนั้นเลยนะวันเนี้ย มีได้ตัวเล็กตัวหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ครับนะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind over.
แตงโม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 
แตงโมมาแล้วว่ะ วันนี้
แตงโมแตงโม โอ้ยแป๊บนึงนะทุกคน ยุ่งยุ่งนิดนึงนะ
ชบานะแจ็คนี่คมจริงครับ บอกเลย
ผมจริงเมื่อเช้าได้เลือดไปแล้ว
กระดองจิ๋วครับเฮ้ยอันนึง
เอ๊ะ
ไปเบรกกันเบรกกัน สายหมดไปเนี่ย
จะหมดดิ
นี่ครับ
กระดองครับกระดอง กระดองครับกระดอง
กระดองจิ๋วกระดองจิ๋ว
พอพอพอเดี๋ยวสายหมดทุกคน ดู
ไปไปไปวนหัววนหัว
ใกล้แล้ว นี่ค่ะทุกคนตกหมึกในวันที่คลื่นลมแรง
ตกหมึกในวันที่หัวขาวครับ เป็ด
ดูดิเรือแม่งโยกจัดอะ
เหนื่อย เหนื่อยเลย นี่ลมเริ่มเบานะจะ5 โมงแล้ว <laughs> เบาห้าเลย4-5 โมง
คืนนี้ต้องมีเมาบกกันบ้างแหละ โยกขนาดนี้ ไปโยกที่ห้องต่อนะ <laughs> ทุกคนดูขึ้น ดูขึ้นแม่มันเบาไว้เลย
แม่ง
ไหน
แย่แล้ววะเนี่ยโอ้
<laughs> เชี่ย
อยากกลับบ้านแล้วครับ
ดูฝั่งนี้อยู่โคตรไกลอะถึงกี่โมงไม่รู้เนี่ย
เย้
โอ้
โห
เหี้ยเมา
แบบว่าเดินเบากลับอะครับ
สุดจัดอะบอกเลย คืนนี่แม่ง
ไม่ได้มึง10 ตัววะ
ทุกคนคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปงานให้ฟังนะคะ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงบ้างส่งงานให้ แต่กำลังล้างหมึก
หมึกน้อย ได้กี่ตัววะเนี่ยได้ไม่ถึง10 ตัวเลยวันนี้ โอ้โห อย่าว่าแต่ ตกหมึกเลย ที่หลบลมยังไม่มีเลยวันนี้
ลมแม่งแรงทั้งวันอะ
เย่
นี่กลับ ยังแรงอยู่อีกอะโอ้
เมื่อกี้กลับเห็นปะยังแรงอยู่เลยอะ ได้กี่ตัววะเนี่ย 6 ตัว
แต่ไซส์ใหญ่นะ
แต่ดีได้ไซส์ใหญ่มานี่
ตัว
2-3 ตัว ได้ผัดกะเพรา
เสียดายด้วยทำหลุดไป
ได้ผัดกะเพราครับ
แก้วเลยนะแก้วเลยอ่ะ
พอได้แล้วโอเคแล้วเนี้ยไม่ไหว
วันนี้นะคะเรามาตกหมึกแบบว่ารับลมหนาวนะคะทุกคนลมหนาวก็คือวันนี้18 องศาโอ้โหโคตรหนาวอ่ะ แล้วแบบเจอคลื่นลมอีก เปียกอีกอะไรอีกโอ้
โคตรหนาวนะ
หนาวชิบเป่ง
ยอดไปเลย
ยอดเลยค่ะ โอเควันนี้นะคะมินก็มาส่งงานให้นี่มินมีเก๋าด้วยนะ นี่ วันนี้นะคะเราได้เก๋าหลายตัวเลย ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เก๋าน้อย
แล้วก็หมึกนะคะนี่ผลงานเราวันนี้
หมึกก็ใส่ใหญ่นะ
มีกับข้าวแล้ว
กระดองอีกอะนี่
ได้กระดองเล็กกว่าตัวหนึ่ง
กระดองจิ๋ว กระดองน่าไซส์สัก ครึ่งโลได้นะ ครึ่งโล แล้วก็หมึกไซส์เนี่ยน่าจะได้สักโล2 โลหมึก โลกว่า2 โลวันนี้ ได้ไม่เยอะครับวันนี้ไม่ไหว
จะเป็นลม
โอ้
โอเคทุกคนวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง mintmintchannel ด้วยนะวันนี้มินไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ทีมคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย นี่เราเจอไต่แบงค์
ได้เยอะไหมครับวันนี้ อ๋อ
อ๋อ
ได้หมึกมา6-7 ตัวเองวันนี้ มันเข้าได้แป๊บๆอารมณ์มันตีตลอดเลยอะ แล้วก็แบบเรือพัดโอ้ ไม่ไหว
<laughs>
ไม่ไหวเลยแย่ ใช่ต้องรอลมเบาครับไม่ไหว อ๋อป้าเอาหมึกมาล้างเฉย นะครับ
ไต่เขาขับมาดูนะคะคิดว่าเครื่องเราเป็นอะไรว่ายังไม่ขึ้นนะคะแต่ที่ไหนได้เราล้างหมึกอยู่
ระหว่างดีครับหวังดีให้
<laughs> ไต่แถวนี้นะคะนิสัยดีทุกคนเลยทุกคน ที่มีได้สัมภาษณ์มานะ
ใช้ได้เลยนะแต่ละคน
ใช้ได้เลยใช่มีน้ำใจทุกคนเลย
แบบ มีน้ำใจไม่งกหมายบอกกันหมดอะหมายเหมยมีอะไรบอกกัน
ใช่
ดีนะ
น่ารักทุกคนเลย
โอเคเลย
โอเคเลย
เป็นบางที่นี่ ไปตกที่เขานี่เขาบ่นอีก
ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นฝั่งแล้วนะคะเดี๋ยวต่อคิวขึ้นแรมกันนะเต็มเลยเห็นปะ เรือไต่ก็กำลังขึ้นกันแล้วน่าจะมองไม่เห็นมั้งไกล ไปแล้วไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบาย
โยชิคลี่และโย JackWay มีจำหน่ายแล้วที่ช่อง mintmintchannel นะคะ
นานาท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้ากับมินนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ mintmintchannel ได้เลยค่ะหรือจะสั่งผ่าน Shopee ก็ได้นะคะ